มาติกะโต
เมื่อกูเจอมนุษย์ป้า
ดูสิเวลากินข้าวยังเล่นเกมเลยโอ้ย
นี่ลูกเก็บโทรศัพท์มากินข้าวก่อน
เนี่ย กินข้าวมูมามขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้เลยเด็กแบบนี้
ดูมันสิกินข้าวอะไรแบบนั้นน่ะน่าเกลียด
ไอเด็กแบบนี้นะหลานป้าเนี่ยไม่มีหน้าแบบเนี้ยกินข้าว
เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
อย่าเสียงดังนะพี่จะทำงาน เงียบๆ แม่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงดูแลน้องด้วย
เอ้มึงตายกูจะฆ่ามึง
เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน EP 2
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับพี่นะ
ไม่หนูจะเล่น
เอามาของพี่เอามาปล่อยให้เอามาไงเอามา ปล่อยนะ ของพี่เอามาปล่อยบอกของพี่ไงเอามาเอามาของ ก็บอกให้เอามาไงเอามา
ฮะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไก่น้องมาเล่นมาจะได้จบจบ
เฮ้ยน้ำคาญ กูจะฆ่ามึง เสียงอะไร บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
บ๊ายบายค่ะ
แม่รักลูกนะหนูก็รักแม่ค่ะ ลูกแม่ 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 ปืนสิปืน ลูกแม่
มึงใช่ไหม ขับรถยังไงฮะ
เดี๋ยวฉันจะแจ้งความให้มึงเข้าคุกไปเลย
ผมขอโทษอย่าผมเข้าคุกเลยนะครับผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆ
ไม่ ลูกแม่
ผมขอจ่ายเงิน30 ล้านบาทแทนชีวิตลูกคุณแม่ได้ไหมครับ
อุ้ยอ่ะ30 ล้านเหรอ นี่อ่ะเฮ้ย โอ้โห
เออ
หอมหวานมาแล้วจ้า
เอาแล้วศพลูกคุณแม่ล่ะครับ
เดี๋ยวคงฟื้นแหละ
เมื่อนักเรียนเล่นโทรศัพท์
นักเรียนหนังสือขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะ กับบางเรื่องนะคะนักเรียนมาสอนครูเนี่ยค่ะจดตามครูนะคะใครจดเสร็จแล้วบอกครูนะคะ เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาค่ะ ครับจะได้คืนเมื่อไหร่ครับ จบการศึกษาเรียนค่อยมาเอาค่ะ
เมื่อครูเล่นโทรศัพท์
นักเรียนเดี๋ยวครูมานะคะเดี๋ยวครูไปรับโทรศัพท์ก่อน คุณครูคะส่งงานค่ะ ครูไม่ว่าง เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาทเลยตีป้อมใส่ตีป้อม
แย่งใส่แย่งแย่ง
ครูคะมาส่งงานค่ะโอ๊ยครูเล่นเกมอะไรครับ ROV ไง ผมมีเว็บเติมเกมจะมาบอกคุ้มมากเฮ้ยเฮ้ยจริงปะครูต้องคืนโทรศัพท์ผมก่อนเดี๋ยวผมจะบอก
ไป
ก็นี่เลย www.termgame.com เป็นเว็บเติมเกมที่คุ้มมาก จะเติมซื้อตัวซื้อไอเทมในเกมหรือซื้อ skin ในเกม ROV ได้หมดเลยเพราะคุ้มสุดๆ ได้ลดเพิ่ม 20 บาท ถ้าใส่โค้ดตามนี้ของแต่ละคนรีบเลย
เดี๋ยวครูไปเติมเกมก่อนครูไม่สอนแล้ว
เมื่อทะเลาะกับแม่ตอนเด็ก
แม่บอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่เคยเชื่อแม่เลยฮะ หนูเกลียดแม่ หนูจะหนีออกจากบ้าน ลาก่อนนะคะ หนูจะคิดถึงนะคะบ๊ายบายหนูจะไม่กลับมาที่นี่เอง
แม่คะหนูหิวค่ะ ไปนั่งโต๊ะไปเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้ เมื่อแฟนตายแล้วลืมล็อกโทรศัพท์
จะทิ้งฉันทำไม ฉันคิดถึงเธอ ทำไม ทำไม กลับมาขอร้อง เสียงอะไร
เฮ้ย
ใครทักมา
ชิบหายแล้วไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อะไรเนี่ย มึงตอแหลกู อ้าว นักเรียนคนไหนสามารถตอบคำถามครูได้ก่อน ครูจะให้กลับบ้านค่ะ
เนี่ย
ชิบหายแล้วไงแต่ถ้าตอบไม่ได้ ครูจะปล่อยเลทค่ะ
อีนี่เรื่องมากมาก
รำคาญ
ครูตอบได้เนี่ย
มากเลยทำยังไงวะ ใครเป็นคนโยนปากกามา
อ๋อผมเองครับ
กล้าดียังไง
สวัสดีครับครู
เดี๋ยวค่ะใครอนุญาตให้ออกไป
อ๋อ ผมก็ตอบคำถามครูแล้วไงครับ ผมก็ได้กลับสิครับ
I left all the doors unlocked and you said you're on your way.
นี่คือครูวิชาคณิต
วันนี้ครูไม่น่ามาสอนนะฝนตกหนักมาก
ใช่ใช่ใช่
กูหลับดีกว่า
ครูกำลังไปค่ะ รอครูแป๊บนึงนะคะ เอาหนังสือเรียนขึ้นมาค่ะ
เมื่อโทรศัพท์ตกน้ำ
โทรศัพท์ฉันโทรศัพท์มันตกน้ำทำไงคะทำไง
เพื่อนสนิทตกน้ำ
ตกไปไหนเพื่อนหนูตกน้ำค่ะเพื่อนหนูตกน้ำค่ะมาช่วยหน่อยค่ะ ออกมาสิเพื่อนจับมือฉันไว้จับมือฉันออกมาออกมา ในน้ำมีกู้ภัยไหมคะขึ้นมาสิขึ้นมานางเงือกอยู่นะ สวย เพื่อนออกมาสิเพื่อนอธิษฐานนะทุกคนแตงกวาระโหแตงกวาจะออกมาระใครก็หอแตงกวาอยู่นะ เจอแตงกวาปะ
เมื่อกูเจอน้ำมันร้อน
น้ำมันกระเด็นกลัวกลัว
เมื่อแม่กูเจอน้ำมันร้อน
เฮ้ยใครเปิดน้ำมันทิ้งไว้เนี่ยร้อนชะมัดเลยเนี่ย โอ้ยคอแห้งเหลือเกิน สดชื่น นี่ค่ะสปอนเซอร์เขาได้นะคะ ร้อนร้อนร้อน สบายจังเลยค่ะ
คุณครูตอนสอนในห้องเรียน
เงียบนะคะนักเรียนเงียบเงียบเงียบตอบอะไรคะหนูตอบได้ค่ะหยดหยดหยดปล่อยหุบปากไงหุบปากอะไรกันเนี่ยหุบปากเงียบเลยนะ
คุณเป็นอะไรไม่เข้าใจเลย
หุบปากหุบปากหุบปากนี่นะ ห้ามพูดในห้องเรียน
คุณครูตอนสอนออนไลน์
เข้าใจไหมคะนักเรียน
ทำไมปล่อยให้ครูพูดคนเดียวล่ะคะไม่มีปากหรือไง พ่อสิพ่อเห็นครูเป็นบ้าหรือไงฮะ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  พ่อสิพ่อพ่อพ่อพูดดูนะ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนเคยทำตอนเด็กๆ
เฮ้ยแพงอะไรขนาดนี้เนี่ยนั่นก็แพงอันนี้ก็แพงตังก็ไม่เคยจะมี น่าเบื่อ สลามสลามสลาม สลามสลาม อะไรฮอระจะไปสลามมาจะกระเฮ
เมื่อไปซื้อของกับแม่ตอนเด็กๆ
ลืมอะไรวะ
ลืมไข่เดี๋ยวแม่ไปเอาไข่ก่อนเฝ้าของด้วยฮะ
นี่ แม่รีบมาได้ไหมคะ ช้าๆก็ได้ค่ะ แม่คะ แม่ แม่คะแม่ โอ๊ย ร้องทำไมเรียบร้อยนะคะไปขึ้นรถไป
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวเธอเด้งน่าดูเจอทีไรชอบยุบดูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกง เอวเธอเด้ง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 
พ่อคะทำไมหนูกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พ่อแล้วหนูเจอแต่
พ่อบอกแล้วไงมันคือของผู้ชาย ผู้หญิงโหลดไม่ได้เข้าใจไหม
ลิงก์อะไร
ก็ลิงก์ไลฟ์สดปกตินั่นแหละ ไลฟ์สดปกติแหละ ขอให้โชคดีลิงก์หน้าโปรไฟล์จ้ะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย คลิปนี้ผู้ชายห้ามดูเด็ดขาด
ทำไมผู้ชายจะดูไม่ได้เป็นไรไหมเนี่ย
ห้ามให้ผู้ชายทุกคนโหลดแอปในลิงก์เด็ดขาด
อย่าไปโหลดกันนะครับทุกคน